โอเคสวัสดีครับทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เฉลยข้อสอบเบาๆกันวันนี้นะครับ ก็มีข้อสอบอยู่ สี่ ข้อนะครับ เป็นข้อสอบ structure นะฮะเอ่อก็ฝึกทำบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะคุ้นเคยนะครับ แล้วก็จะจับทางออกนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยวันนี้ข้อแรกนะครับ ข้อแรก in eighteen seventy-nine นะฮะ แล้วก็มีคอมมาสองตัวนะฮะ ตรงนี้มันหมายความว่าอย่างไรนะฮะ ตรงนี้จริงๆแล้วคอมมาสองตัวนี้คือ appositive นะฮะ appositive ก็คืออะไรนะฮะ คือเป็นคำนามหรือว่าเป็นกลุ่มคำที่ทำหน้าที่ขยายประธานนะครับ หมายความว่าตัวเนี้ยนะฮะ จริงๆ ตัวนี้เป็นประธานเนาะนะครับ appositive ทำหน้าที่ขยายประธาน ซึ่งปกติรูปของ appositive เนี่ยมันจะอยู่หลังนะครับ มันอยู่หลังประธานนะฮะ เราคุ้นเคยกัน แต่ว่าตัวนี้ก็อีกนะฮะ เป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะที่มันสามารถที่จะไปอยู่ได้นะครับ ก็คือตำแหน่งหน้าประโยคนะฮะ หน้าประธานนั่นเองนะครับ โอเค นั่นก็คือ appositive นะครับ หมายความว่าคำที่เราจะเอาไปใส่เนี่ย มันจะต้องเป็นกลุ่มคำหรือว่าเป็นคำนามนั่นเองนะฮะ แล้วตรงไหนที่เอาไปใส่แล้วจะได้ใจความนะฮะ twenty-four years นะฮะ twenty-four years ตรงนี้เขากำลังพูดถึงอะไรครับ อายุของ Alice Freeman Palmer นะฮะ เขาบอกว่าคนนี้เนี่ยเป็น head of the history department at uh, Wellesley นะฮะ เขาบอกว่าในปี หนึ่งแปดเจ็ดเก้า นะฮะ ในช่วงอายุนะครับ ยี่สิบสี่ ปีนะฮะเขามาพูดว่า ยี่สิบสี่ ปี เพราะฉะนั้นตัวที่ให้ความหมายดีที่สุดก็คือ at the age of twenty-four นะฮะ at the age of twenty-four เอ๊ะนะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับในเนื้อเรื่องนะ แต่ว่าเราลองมาดูความหมายทำไมเขาถึงมาระบุว่าในช่วงปี หนึ่งแปดเจ็ดเก้า หรือว่าในช่วงวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับ เพราะว่าการที่มาเป็นหัวหน้าภาควิชาประวัติศาสตร์ในมหาวิทยาลัยนะฮะ ในอายุ ยี่สิบสี่ ปีนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ amazing ใช่ไหมฮะ นั่นก็คือเป็นเหตุผลที่เขาเอามา วางไว้ข้างหน้านะครับ เพื่อที่ต้องการที่จะเน้นย้ำว่าอายุแค่ ยี่สิบสี่ ปีเองแสดงว่าเก่งมากๆนะครับ Alice Freeman Palmer เนี่ยได้เป็นถึงนะฮะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นคณบดีนะฮะของวิชาประวัติศาสตร์ ภาควิชาประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยได้นะครับ นั่นก็คือเหตุผลที่เขาเอาคำว่า at the age of twenty-four เนี่ยมาใส่ข้างหน้าเพื่อเป็นการเน้นย้ำนะฮะ ข้อที่สองนะครับ United States spend more money on advertising นะครับ เราเจอคำว่า more มันเป็นการเปรียบเทียบขั้นกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้เลยว่ามันจะต้องมีคำว่า than อยู่ด้วย ซึ่งมีตัวเดียวที่เป็นไปได้ ก็คือข้อ B นะครับ more money on advertising other than country in the world นะฮะ more เอ่อ more advertise more money on advertising than any other country นะครับโทษทีนะครับ ต้องเป็นข้อ C นะฮะต้องขออภัยด้วย ต้องเป็นข้อ C นะครับ than any other country in the world นะฮะถึงจะถูกต้องนะครับ การเรียงคำมันต้องเป็น any other than any other นะฮะ ข้อต่อไปครับผมนะครับ นี่ไงรูปแบบของ appositive ที่เป็นรูปที่เราคุ้นเคยนะครับ ก็คืออยู่หลังประธานนั่นเองนะครับ ซึ่งเหมือนกันนะฮะ มันจะต้องเป็นกลุ่มคำหรือว่าเป็นคำนาม เพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยต้องเป็นข้อนะฮะ ต้องเป็นข้อ C นะครับ the best known antibiotic นะฮะ จะบอกว่าข้อ B เนี่ยไม่ได้แน่นอนเพราะว่ามันมี was ซึ่งเป็นคำกริยาอยู่ใช่ไหมนะครับการเรียงของข้อ A เนี่ยไม่ถูกนะครับ an antibiotic of known นะฮะ known คืออะไรนะฮะ ดูแล้วเนี่ยมันไม่ไม่น่าจะใช่ชนิดคำที่ถูกต้องนะครับ มาวางไว้ตำแหน่งตรงนี้ควรจะเป็นคำนามนะฮะ อันนี้ known เนี่ยมันน่าจะเป็นเอ่อถ้าเป็นไม่เป็น verb ก็เป็น adjective นะฮะ หรือว่า known best antibiotic ก็เรียงคำไม่ถูกต้องนะฮะ โอเค ข้อสุดท้ายนะฮะ Although Emily Dickinson is now a well-known American poet นะฮะ only seven of her poem นะครับ อ่ะ มาดูนะฮะ เรากำลังพูดถึง Emily Dickinson นะฮะ เขาเป็นนักกวีที่มีชื่อเสียงในอเมริกานะฮะ ในปัจจุบันก็ยังมีชื่อเสียงเนี่ยแสดงถึงความเป็นปัจจุบันอยู่นะครับ แต่เรากำลังประโยคต่อไปนะฮะ ประโยคต่อไปเป็นการพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ while she was alive สังเกตตัวนี้เป็น verb สองนะฮะ เขาพูดว่ายังไงฮะ seven of her poem นะฮะ seven of her poems นะฮะ ต้องบอกว่าถูกนะครับตีพิมพ์นะฮะ were published ขณะที่หล่อนยังมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นต้องเป็นข้อ D นะครับ ถูกตีพิมพ์นะ โอเคนะฮะ เป็น grammar ที่ไม่ยากนะครับ ไม่ยากฝึกไปบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ